ฮัลโหลสวัสดีครับสำหรับ Minecraft 0.14.1 อีกรอบนึงครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจก Seed วิหารทะเลทรายกันนะครับ เนี่ยครับ 1820102169 นะครับ ที่ ลอกตาม ที่ผมเขียนไว้ได้เลยนะครับ สร้างโลกนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันที่วิหาร ทะเลทรายใกล้ๆเลยนะครับ แต่ระวังนะครับพีระมิดตรงนี้นะครับ ผมย้ำก่อนเลยว่าคุณห้ามเหยียบ ตรงนี้เด็ดขาดนะครับ ได้เนื้อเน่ากระดูก ทองเหล็กนะครับ ได้ ทองกระดูก ได้ ทอง เนื้อเน่า อะไรวะ แอมเมอรัลอะไรไม่รู้นะครับหรือเพชรเขียวผมก็ไม่รู้จัก ได้เหล็ก2ไดมอนด์2กระดูก5นะครับ อันนี้อังกฤษฟ้า โอเคนะครับ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีซีดอะไรอีก ผมก็จะมารีวิวให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ